ไมล์แค่แสนห้าเองอะ แล้วได้สีเทาดำด้วยนะครับ สีนี้ไม่เคยเห็นนะใน Camry อะน้อยมากในตลาดนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แล้วก็กระจังหน้าโครเมียมมีตัดหมอกมาให้คุณด้วย ตัวนี้นะโคตร luxury Camry นะ ธรรมดาอยู่แล้ว ล้อแม็ก สิบหก นิ้ว เดิมโรงงานสเปคยาง สองหนึ่งห้า หกสิบ นะครับ ได้ความนุ่มละมุน เดินทางไกลสบายหายห่วง กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว มือเปิดโครเมียม ดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับ ตัวนี้ด้านหลังมีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะครับ สี่ จุดจัดเต็มให้แบบนี้โลโก้โตโยต้าตรงกลางนะครับ สองศูนย์ จี ตรงรุ่น กล้องมองหลังบินมาให้แล้ว ทับทิมให้คู่หนึ่ง ภายในคือใหม่มาก แต่ยังไม่ได้ล้างนะ แต่ให้ดูก่อน ดูเลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลกระจกมองข้างปรับและไฟฟ้าในตัวด้วยนะครับกระจกไฟฟ้าได้มา สี่ บาน ออโต้ สี่ บาน พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction คอนโซลเนียนมาก ไม่มีริ้วรอยตัดด้วยลายไม้ด้วยวิทยุบินเดิมจากโรงงานนะครับ ซี ดี หก แผ่น Air Dual แสดงผลเป็นดิจิตอลเกียร์ออโต้มีโหมดสปอร์ตขั้นบันได shift lock สามารถจอดแปะได้ เบาะหนังสีครีม แบบปรับไฟฟ้า มีแอร์แยกตอน สอง มาพร้อมกับม่านหลังไฟฟ้าแบบนี้ ส่วนที่บอดี้ด้านหน้านะครับ คันนี้ก็เนียนสุดน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับคานเดิมเพจเดิม มอกอยู่ครบหมดนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส เครื่องแห้งๆ วี วี ที ไอ เครื่องยนต์ สองพันสิบหก วาล์วตัวนี้ แรงและประหยัดสุดนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะ แบตเตอรี่ จี เอส ผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย วินโค้ดที่ฝากระโปรงก็อยู่ครบหมดเลย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน